สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชมช่องน้องบิกิน Channel นะคะจะมารีวิว <laughs> นี่นะคะผลไม้ชนิดกรีน ลี่
ควีนเลดี้ แตงโมสีส้ม
อะไรเนี่ย สีส้ม แล้วแม่ก็ซื้อสีแดงมา ก็คือสีปกติสุข
เราลองมาทานสีส้มดู
โอ้น่ากิน
เพราะทุกทีเรากินสีเหลืองมันจะไม่ค่อยหวานเนาะ ทีนี้วันนี้แม่เห็นสีส้มมันแปลกๆ
หาชิม
แม่ก็เดาเฮ้ยจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะ แต่ปรากฏว่าหวานฉ่ำค่ะท่านผู้ชม
เห็นไหม
อันนี้ค่อนข้างจะช้ำแล้วนะเนี่ย เพราะว่า หลายเทคหน่อยวันนี้ สีส้มนะไม่ใช่สีเหลือง ควีนเลดี้นะคะ พันธุ์นี้หาซื้อทานได้เลยค่ะ อร่อยไม่ผิดหวังค่ะ confirm จากใคร ใคร confirm คะ
แม่
แม่ เอาไม่ใช่น้องกินเหรอ
หนูไม่เกี่ยว
อ่ะแล้วมันไม่หวานเหรอ หวานเปล่า
ค่ะแต่หนูไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว นี่ค่ะฉ่ำๆค่ะ สีส้ม สีส้ม อร่อย
ยังมันจะฉีดน้ำตาลฉีดเข้าไปหวานให้หวาน
อะไรยังเป็นอะไรไม่รู้ขำทั้งวันเลย
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย